คำว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก ยังคงใช้ได้เสมอไม่ว่าในสังคมใด และบ่อยครั้งที่หลายคนมักพลาดท่า ไปคบกับเพื่อนนิสัยแย่ๆโดยไม่รู้ตัว ชนิดที่ว่ากว่าจะเห็นธาตุแท้ก็เผลอให้ใจไปเต็มร้อย จนกู้ความรู้สึกดีๆกลับคืนมาไม่ได้แล้ว หากไม่อยากต้องเสียใจหรือเสียเวลากับเพื่อนนิสัยแย่ๆเหล่านี้ ลองสังเกตดูเพื่อนรอบข้างของเราหน่อยว่า เข้าข่ายแปดสัญญาณเตือนนี้หรือไม่ หนึ่ง มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น เพื่อนที่มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น หรือมีอะไรดีกว่าคนอื่น ถือเป็นเพื่อนที่ไม่ควรคบหาอย่างยิ่ง เพราะมิตรภาพระหว่างเพื่อนไม่ควรมีเรื่องการแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้อง สอง คิดถึงเฉพาะเวลามีปัญหา หากมีเพื่อนคนไหนโผล่หน้ามาหาเรา หรือติดต่อเฉพาะเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ควรห่างๆเอาไว้ดีกว่า เพราะนั่นแสดงว่าเขาเห็นเรามีประโยชน์เฉพาะเวลาที่เดือดร้อน หรือมีปัญหาเท่านั้น สาม ไม่สนใจเรื่องที่เพื่อนเล่า หนึ่งในสัญญาณเตือนที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันบ่อยๆคือ อีกฝ่ายไม่สนใจหรือแม้แต่จะฟังเรื่องที่เราอยากเล่าหรืออยากระบาย แถมบางครั้งยังพูดแทรกพูดขัด จนทำให้เล่าเรื่องสำคัญไม่จบเสียด้วย สี่ คิดถึงแต่เรื่องตัวเอง ถ้ามีเพื่อนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว คิดแต่เรื่องของตัวเองหรือประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ ก็แสดงว่าเพื่อนคนนี้เข้าข่ายเป็นเพื่อนยอดแย่ ที่ควรถอยห่างออกมาได้แล้ว ห้า รับมากกว่าให้ หากคนคนนั้นคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ก็มีแนวโน้มที่จะมีคุณสมบัติแย่ๆในข้อนี้ตามมาด้วย เพราะคนที่เห็นแก่ตัวมักจะไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใคร และอยากเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ หก ชอบโกหก เพื่อนที่ไม่พูดความจริงหรือติดนิสัยโกหก โดยไม่คำนึงถึงเหตุผลใดๆ แสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ หรือไม่มีความบริสุทธิ์ใจในการคบเราเป็นเพื่อน เจ็ด นินทาลับหลัง คนที่ต่อหน้าทำดีกับเรา แต่ลับหลังกลับนินทาอย่างสนุกปาก หรือคอยพูดจาว่ากล่าวให้ร้ายเราเมื่อมีโอกาส ถือเป็นเพื่อนยอดแย่ที่ไม่ควรเสียเวลาคบหาอีกต่อไป แปด ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ บ่อยครั้งที่มิตรภาพของความเป็นเพื่อนรักต้องขาดสะบั้นลง เพียงเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อกันถูกทำลาย ซึ่งความรู้สึกนี้ไม่ต่างอะไรกับแก้วร้าว ที่ยากจะประสานให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ และทั้งหมดนี้คือแปดสัญญาณเตือนลักษณะของเพื่อนที่ไม่ควรคบ ควรออกห่างให้ไกลก่อนที่เขาจะฉุดรั้งชีวิตคุณให้ลงเหว หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ แอดณัฐชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ